สวัสดีครับมาพอกับผมน้องนะจ๊ะอีกแล้วครับ มื้อนี้สิพามากินข้าวเที่ยงเด้อครับเด้อนี่ ไก่ทอดน่องไก่ทอด แจ่วปลาแดก แจ่วปลาร้าครับ นี่ผักลวกเต็มถาดอัญญาเลยนี่ผักกาดขาวผักกันจองลวก หน่อไม้แหนงหน่อไม้ นี่ ผักตำลึง
ชะอม
ผักชะอมก็มีนี่นี่ไข่เค็มก็มีข้าวเหนียวพร้อมเนี่ยโอ้ยเต็มกระติกอัญญาเลยไอ้นี่ใหม่ๆมาครับมากินนำกันข้าวเที่ยงครับข้าวเที่ยง ลุยเลยลุยเลย
บ่ได้กินในเบิ่งโดนแล้วเนาะ
บ่ได้กินให้เบิ่งโดนแล้ว มื้อนี้ มากินจักหน่อย
กับข้าวบ้านๆแต่ก็แซ่บ
เออ กับข้าวบ้านๆนี่แหละพื้นบ้านนี่แหละปลูก ผักปลูกน้ำหัวน้ำสวนนี่แหละ อืม
สอนลุยเลย แจ่ว
อืม ตำลึงก็ปลูกเองเนี่ย ปลูกอยู่ข้างหัวแหละ แจ่วตำใหม่ๆก็ แซ่บ แจ่วปลาร้า
พิธีกรบ่ถนัดใช้ส้อมเด้อจ้ะ พักเที่ยงมากินข้าว
มาเลยครับพ่อแม่พี่น้องมากินนำกัน ข้าวเหนียวก็มีเลยผมผมมากินมื้อนี้ผมสิกินข้าวสวย แจ่วเผ็ด <coughs> เผ็ดถึงใจเลย ตำลึงหยอดยาวๆ หยอดอ่อนๆเลย ก่อนบ่บ่ค่อยมีใบ ไม่ได้หยอด <laughs> ขอตัวขออภัยนะครับเด้อเผ็ด
กับข้าวบ้านๆแต่ก็แซ่บจ้ะ พี่นิกรได้ผักต้มหนูบ่สนไก่ทอดเลยเนาะ
อืม
กินง่ายได้ผักกับแจ่วก็แล้วคาบข้าวไก่ทอดบ่สนใจเลยเนาะ
แซ่บขนาด
มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะโดนๆสิมานั่งกินให้เบิ่งบ่ได้นั่งกินเบิ่งโดนแล้วเนาะพี่เนาะ
อืม
บังเอิญน้องหิวน้องกินก่อนเพิ่นจ้ะเลยบ่ได้เข้าเฟรมนำ เดี๋ยวสิกินต่ออยู่เนาะ
อ่ะคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้นะครับเด้อเบิดจานพอดีเบิดจานหนึ่ง เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกที่เขามาติดตามรับชมที่เขามาคอมเมนต์นะครับเด้อ สวัสดีครับ